ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เออ
เชื่อ
มันดึงดูด
กูอยู่กับอะไรวะเนี่ย
มันดึงดูด มันเรียกว่าดึงดูด
คือกินนะผมบอก
อธิบายต่อหนูทำท่าทางเองเอาพี่อธิบายหนูทำท่าทาง
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ผมบอกว่า
แล้วกูจะทำท่าทางไง
กลิ่นโคตรหอมคือเป็นกลิ่นหอมที่แบบดูมีสไตล์มากแล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่ามันเฮ้ยมันหอมจริงพี่ผมเรียกพี่
กลิ่นเทียบ counter brand จ้ะ เรียกให้ถูก counter brand จ้ะในราคา100 กว่าบาท
ที่สำคัญคือผมยังบอกย้ำอีกทีนะครับตัวเนี้ยฉีดที่ผิวกายได้เลย มันเรียกว่าเป็นแบบคือฉีดตรง
พูดไปเดี๋ยวเป็นแดนเซอร์เอง
body ได้เลยทั่วร่างกายก็ดูดิเข้าตาเมื่อกี้ไม่แสบเลยใช่ปะล่ะ
อย่า
ฉีดที่ผมที่ตัวได้ด้วยแล้วนี่ผัวมาปะเนี่ย
พี่เรียกผัวไม่ได้แล้วไม่ เขาเป็นพระ
เป็นพระ
โอ้ยโทษ
คุณแน็กตรงอาบัติ
โทษ
โอ้ยลืม
คุณแน็ก
กูไม่รู้จริงไม่กูลืม
เขาเป็นพระอยู่เขาจำวัดอยู่
เขาเป็นพระกี่วัน
เขาเป็นพระจะสองจะเดือนกว่าแล้ว
โอ้
หนูก็เลยเหงามากพี่นี่ไง
เขาไม่สึกแล้วค่ะ เขาไม่สึกแล้วถ้าสึกแล้วต้องเป็นอย่างนี้ต้องมาเจออย่างนี้
เขายังไม่สึก
นี่คือวิธีหนีของเขาเหรอ
ค่ะเขาไม่สึกเขาเลื่อนวันสึกไปเรื่อยๆ
ใช่ พี่ช่วยหนูกระชุ่มกระชวยหน่อยได้ไหม
เขาเลื่อนวันสึกมา 3 รอบแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้พี่มีหนุ่มๆมาให้เราเล้าลม
พระไม่ยอมสึก มาเลยมามา
เยอะแยะมากมาย ตับน่าจะถึงเวลาแล้วแหละผมขอเปิดตัวหนุ่มๆนี่ผมเปิดตัว
มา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  มามา ขอปลดปล่อยหน่อย ห้ามแคปไปบอกพระ
แต่พระน่าจะพระดูอยู่ไม่ได้ดูอยู่จอย
บอกด้วย พระไม่เล่นพระไม่เล่นอย่าแคปไปบอกเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้วัดนะวัดโทรมานะ
วัดแตกนะผมบอกให้คืออย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
โดนนะอย่านะ อย่าเล่นกับไฟนะ
แล้วผมจะบอกให้นะวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นหนุ่มๆผมจะบอกหนุ่มคนนึงเต้นโคตรเก่ง
อุ้ยมาเลย
แล้วก็เพื่อนผมตั้งแต่วัยเด็กเพื่อนคนนี้จังไรที่สุดในชีวิตเลยนะฮะผมจะบอกให้ว่ามีเรื่องจังไรจังไรเยอะมากเลยแต่เราจะไม่นินทาออกทางนี้
อุ้ยเอาไปเป็นเพื่อน แคปกันหมดแล้ว
เฮ้ย เราพร้อมเดี๋ยวเรามาดูแล้วเรามีหนุ่มหล่
ปิดตาดีกว่า
ออายุ40กว่าแต่ยังหน้าเด็กมาก
เอามาเลยปิดตาดีกว่าไม่รู้หรอกใครหรอก
คนนี้ ชอบของแปลก
ใครนะใครนะใครนะ
ครับ
มาเลยมาเลย
น้องๆของเจ๊ปูทั้งนั้นไปถ้าพร้อมแล้วอย่าเสียเวลาไปดูหนุ่มๆให้กระชุ่มกระชวยดีกว่าครับผม
มาเลยมาเลยมาเลยโอ๊ยเสียวเสียวเสียว
รูปอะไรยังไงก็ได้อย่าให้ช่องกูบินนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงตากพัดลมก่อน
มันร้อนจริง
ให้กูเต้นไม่หยุดเลย
ไอตัวนี้มันเฮ้ยแอร์หลุดแล้วแอร์กูเย็นแล้วเว้ย ร้อนเล่าขนาดแอร์ถึงกับต้อง
ได้เลยไหม ได้กล้องอ่ะ
เจ๊ตาผู้ชายมา
อันนี้ อันนี้หัวหน้าแก๊งเหรอ หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
ปิด ปิด
เดี๋ยวนะ
ปิดปิดปิดถ้าไม่ซื้อน้ำหอมปิด ปิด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  รอยอดซื้อน้ำหอมขึ้นก่อนปิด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  เดี๋ยวเจ๊จะยอมดูคน เดียวแล้วกันใครที่แบบซื้อน้ำหอมแล้วก็บอก ตอนนี้ดูตูดกูไปก่อนเตอเตอตะเตอตะ ถ้ายังไม่ซื้อน้ำหอมก็ยังอ่ะเตอตะเตอตะ
เราต้องรีบเหมาแล้วนะเราต้องรีบเหมานะฮะ เหมา
รอมาก
มาก่อนอื่นเนี่ยเราให้หนุ่มๆไม่เอาเดี๋ยวผมขอเพลงทีนึงผมขอเพลงทีนึง
ไม่พี่เน็กอย่าบังอย่าบังครับอย่านะครับผมอย่าเล่นกับไฟนะครับ
เก่าแล้ว
ใช่พี่เน็ก
ผมเก่าแล้ว
เต้นเลยพี่
ให้ไอ้หนุ่มๆเต้น
เต้นเลยพี่ว้าว
นี่นักเต้นนักเต้น
ว้าว ใส่ไปอีกใส่ เน้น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 เนื้อนมไข่ไปไป
ไม่บินแน่นะ
วายจะแข็งแล้ว เอาจากไรไปดิ มึง มันดีนะ มันดีนะ โอ้ ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ใหญ่อันนี้มันใหญ่
ว้าย พี่ค่ะ พี่แน็กจริงๆพี่แน็กเดี๋ยวค่อยไลฟ์ก็ได้
อะไร
เดี๋ยวพี่แน็กค่อยๆไลฟ์ก็ได้
เอาช่องบินแล้ว
อุ้ย นานเอาแล้ว ลงขึ้นใหม่ไหม
เออ เอา ไม่ได้แซวใช่ไหม
เอาใหม่ นี่ไง FC ช่วยบอก
ไม่เป็นไรโดนบล็อกไปแล้วนะครับจาก 20,000 เหลือ 2,000 นะฮะเพราะท่าเต้นที่ผมเตือนมาแล้ว
ขึ้นใหม่ได้ขึ้นใหม่ได้ขึ้นใหม่ได้
เออไม่เราก็ไลฟ์แบบคนดูน้อยๆนั่นแหละ
ไลฟ์เลยเหรอไม่ลงขึ้นใหม่เหรอ
เออ เพราะผมบอกแล้ววันนั้นนะช่องผมละเอียดอ่อนมากใช่ไม่คือช่องผมอะเจ๊แค่นี้ยังไม่ได้เลย
มีคนบอกว่ายังอยู่นะจ๊ะขอดูต่องงมาก
ไม่แต่ว่าคือ ไหน
มัน อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ๆโอ้โหขึ้นมา100คนมึงดีใจขนาดนั้น่
ไม ขึ้นมาแบบปุ๊บปุ๊บเลยนี่ไง
เอ อมันคงตัดเป็นนะเนี่ย
เฮ้ย TikTok อยากดูต่ออ๋อ
เออ
อุ้ยขึ้นสะบัดเลย
ไปดูห้อง TikTok เออเลย อ่ะงั้นต่อเลยต่อเลยต่อเลย
อ๋อโดนทุกคน
ต่อเลยต่อเลยเอาให้สุดเลย
อุ้ยมีคนให้หัวใจด้วย
ต่อต่อต่อ
moonwalk ไป ยากกันด้วย ยังไงอ่ะทุกคนเริ่มไปถอยหลัง
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะ
ว้าวว้าว อุ้ยคนดูขึ้นเต็มเลยอ่ะออกเขาเป็นทุกช่องเมื่อกี้
ข้างหลังออกแนวมั่ว
เป็นทุกช่องเป็นทุกช่อง FC บอก
ไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้วหมื่นละ ตัดใส่หมวกไหมล่ะ ใส่หมวก
มา
ใส่หมวกให้ผู้ชาย
เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
ชอบแบบเนี้ย
พี่เต้นอะไรไม่ห่วงลูกในท้องเลย
พี่หนูไม่ได้ท้องนะคะหนูโสด
ไม่ผมถาม
พี่อย่ามาพูดแบบนี้ต่อหน้าผู้ชายมันทำมาท้องเรา ไอ้บ้ายังซิง
งงอะไม่คือเล่นตัวเองคุณเลยงงว่าสุดท้องจริงวะเนี่ยหรือไง
ไม่ได้ท้อง บอกว่ายังซิงเหมือนตรงไหนบ้า
เห็นบอกลูกสองแล้วนึกว่าให้เป็นห่วงให้เป็นห่วงน้อง
โอ้คนดูขึ้นมา 20,000แล้วงั้นเต้นต่อดีกว่าพี่
อ่ะต่อเบส
เอาเลยค่ะเพ่ อะไรเขาเต้นอีกนิดนึงได้ปะ
ชายไงก็ใส่ให้
มันยังไม่คม ขอดูก่อน อีกนิดนึงไปนี่ขนาด โอ้ยตายตาย
จะ50แล้วยังหน้าเด็กอยู่เลย
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้วโอ้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ช็อกได้เด้อกูลืมน้ำหอมไปชั่วขณะ
เฮ้ย ผมอะไรรู้ป่ะ
โอ
ไอ้
้
วันนี้พี่แก๊ปทีนึงวันนี้ทุกคนมากเลยเอาอันนี้
สวัสดีครับ
ป้า
เพื่อน นี่นะจะบอกให้เรียนด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ป.1
เขาเป็นแบบนี้ไหมคะหรือเขาเพิ่งเป็นตอนโตคะ
ใครไทยเนี่ยจังไรของผมอีก
คือเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่ต้องบอกไอ้เติ้ลนี่คือจังไรของผมอีกเฮ้ยเจอ
ป้า
เฮ้ย
อาเธอร์บ้างมั้ยเนี่ย
เจอเจอ
มันเป็นไงบ้าง
เจอที่ช่องอยู่ก็สบายดี
มันดังนะครับอาเธอร์ไอ้เกสนะครับผม ต้องบอกกันว่านี่เพื่อนตอนเด็กอะใคร
เออมันหอบแดก
ตอนเด็กๆอะแบบเราจะตื่นเต้นมากกับใครที่แบบว่าบ้านรวยมีรถแล้วก็ขับรถยนต์มาโรงเรียนครั้งแรกนี่คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
เอาเติมบ้านรวยเหรอ
บ้านรวย
เฮ้ยไม่พี่
อันนี้คือขับรถตอนนั้นอะไรรถมินิใช่ป่ะ
อ่า
มินิคูเป้พี่คิดดูดิ
คูเปอร์
เปิด
แต่เล่นมุกไม่มองหน้าเลย
ไม่ได้เล่นกูลืมจริง
คูเปอร์ร้องไห้
เฮ้ยพูดจริงคือต้องบอกว่าตอนนั้นมันเป็นเด็กไอ้แม่งเอ้ยเราก็หลุดไปพูดเลยว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะแต่เดี๋ยวนี้ตำรวจเขาไม่มาตาม
อุ้ยตั้งแต่มปลายอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
ไม่ตำรวจไม่มาตามจับแล้วม.ปลายอะไรมึงขับมาตั้งแต่ม.
ลูกถามพี่จริงๆนะ
ต้น
เออใช่
ฟังเขารู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
เจ๊
เออต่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 อ
คิดดูหน้าตาแบบนี้แล้วขี่รถยนต์มินิคูเปอร์
เออ
มาตั้งแต่ม.
ไม่ใช่อะไรครับคือช่วงนั้นพ่อกับแม่แบบต้องไปทำงานไงเราก็ต้องขับไปที่โรงเรียนเอง
อุ้ยปาดปาด
อย่างน้อยใครที่จะมาจับย้อนหลังก็ดูหน่อยแล้วกันคือจะบอกให้ว่าพี่คิดดูดิว่าขับรถอะพี่แก๊ปอะพี่มีว่าเพื่อน12
โดนสเต็กเลยอ่ะ
13คน13ขวบก็คือหล่อขนาดเนี้ย
ไม่มี
ขับมินิคูเปอร์มา
สามขับรถมาเองเหรอมันได้เป็นขับขี่ได้ไงวะ
พี่ ต้องแจ้งจับแล้ว
เป็นเด็กโข่งเป็นเด็กโข่ง
สรุปเพื่อนโดนจับ
สูงสูงมากเด็กใช่ไหม
เขาไม่จับย้อนหลังแล้วนี่
ไม่ตรวจ
มีขับย้อนหลังได้
เรื่องมันผ่านมา20กว่าปีแล้วไม่เป็นไร
เออนานแล้วนานแล้ว สมัยก่อน
มา
อุ้ยแต่อันนี้ก็ใช้ได้นะวีรกรรมเยอะมากอย่าให้ขายอย่าให้ขาย
ตอน นั้นแน็กขับอะไรมา
ครับผมขาย ได้ดีใจมากได้เจอเพื่อนหล่อว่าใครเป็นไงสเปคเลยปะ
รอมากเจ๊ก็ว่าไง มันสเปคเลยจริงๆพี่ก็หลบน้อย
นี่เราถอยหลังนิดนึงด้วยถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง
เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเต้นแข่งดีกว่า
เฮ้ยผมขอการเต้นแข่งอ่ะสอนเต้นหน่อยผมชอบไอ้ท่านั้นมันเหมือนจะง่ายนะผมจะบอกให้ไอ้ตึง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 
ตูดคันตูด เพลงอะไรคะเนี่ยตึงตึงตะรึง
ไม่ ได้ทำง่ายเนี่ย
เพลงอะไรคะเนี่ยพูดถึงเพลงอะไรคะจะคอมเมนต์ด้วย
เฮ้ย
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ย ออกมาสอนทีละคนเลยเดี๋ยวดู
มาตึงตึงตะรึง
พี่แก๊ปกูเนี่ยอยากเต้นสุดขอไอ้ท่าเดียวที่มันดูง่ายๆแต่ยากๆอ่ะ
ท่าไหน ท่าไหน
ไอ้ท่าเดียวเลยเมื่อกี้ที่มัน
ไอเด็กตั้มนี่เหรอ
ไม่อีกอันนึงมีอะไรบ้างวะ
ไม่เอา ท่าไหนอันนี้เหรอ
ว้ายดูดีสุดๆเลยอะ
ไม่เอาเอาที่มันตึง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 อยู่กันอ่ะ
ตึงตึง
โอ้ฉีดน้ำหอมเลยคะเนี่ยถึงดูดีแบบนี้ ใช้ขวดนี้หรือเปล่าคะ
เต้นกันวะ
เอาก้นไปข้างหลัง นี่
โอ้ย โอ้ ฉีดแล้วหล่อขึ้นไปอีกเลยค่ะ ป้า
เฮ้ยโอ้โห
กูอยากเป็นถุงมือ
ฉีดให้ก็ได้ค่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ร้องดิเนี่ยไอ้เติร์ดคอ
เอิร์กมาดีกว่า ยังไงนะ เอิร์กไป ลงหลังลงหลัง ลงหลัง ลงหลังอ้าขาลงหลังดิ
ทำไมเหมือนคนปวดหลังเลยวะ
มันใช่เหรอวะเนี่ย
มึงย่อขาย่อหน่อยย่อหน่อย
เอาย่อหน่อยย่อหน่อย
ไม่ต้อง
ย่อหน่อย
ทำไมมันดำๆมองอะไรคะน่ะฮะ มองอะไรคะ
นี่ถ้าพี่พีคมาโดนยับเลยผมบอกให้
อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ถ้าพี่พีคแฟนพี่ผมมาวันนี้มีร้องไห้อะโดนยับเลยแหละ
ตอนแรกอ่ะเขาเกือบโดนแล้ว
โชคดีของพี่พีคเขาแม่ผมว่าเขาหาทางหนี
มีคนบอกเอาอีกเอาอีก
ไม่อยากมา ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้นะครับพี่พีคกับพี่บุ๋มจะมาสตูเราแต่ผมคิดว่าเขาตั้งหาวิธีไม่มาพี่ พูดจริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยผมเริ่มคิดไปคิดมาพี่พีคกูไม่อยากมาสตู
ให้เขาเต้นแบบเมื่อกี้อีกรอบได้ไหม
ได้
ยอดมันขึ้นรัวๆเลย
อ่ะ
ยอดมันขึ้นรัวๆเลยต้องอีกรอบ
คุณไม่เคยเห็นนะนี่คุณอายุ50เต้นท่าเมื่อกี้ผมมาบอกให้
ก็รอดูอยู่กราฟ
พี่แก๊ป
คนเชื่อ
เราเต้นคนเดียวเลยนะ
พี่แก๊ป50พี่คิดดู50ยังดู
ไม่ถึง
นั่งย่อๆอยู่ตรงนี้ดีกว่ากราฟ
หนูอายุให้พี่แก๊ปด้วย
สอนพี่แก๊ปหน่อยท่าเมื่อกี้
ขอดูอยู่ข้างหลัง
เอาเมื่อกี้เลย
เน่เน่
มา พี่แก๊ปมา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ